สวัสดีทุกคนครับมาว่าด้วยเรื่องสวิตช์กันต่อ นะครับ สมมุติว่าแพรสวิตช์ของลูกค้าตัวเนี้ย สวิตช์มันช็อต นะครับเวลาเราหาอะไรไม่ได้เราอยากจะเปลี่ยนทั้งแพรนั่นแหละ แต่หาไม่ได้ เรามีแบบนี้ สองขาเหมือนกันเอามาเปลี่ยนกันได้ไหม ได้ครับ โยกมาได้เลยแต่ก่อนอื่นต้องวัดก่อน นะครับ ตั้งเสียงครับ วัดเข้าไปจิ้มหัวจิ้มท้าย กดตรงกลาง โอเคแบบนี้ดีแน่นอน พอสวิตช์ดีแน่นอน จัดการครับ มาดูผมจะโยกสวิตช์ให้ดูแล้วกัน นะครับ ผมก็จะขูดในสายแพรอะไรนี่แหละขูดขูดขูด ใครจะทำบนหัวแรงก็ไม่ผิดนะครับใครจะทำแบบผมก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะ เอาตะกั่ว มาละเลงลงไป หลังจากตะกั่วละเลงเสร็จนะครับให้เราเขี่ยสวิตช์ดู มันโยกหรือยังมันโยกแล้วเราก็ดึงออก เราทำมันนะไม่ใช่มันทำเรา ดึงออกมันก็จะหลุด นะครับหลังจากหลุดแพรตัวนี้ทิ้งเลย มันหมดค่าแล้ว ต่อไปเราให้เอา สายแพรของเราที่เราจะเปลี่ยนใส่นี่แหละมาครับ นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับหากมีกาวอยู่หลงเหลืออยู่ขูดออกเลย เราทำมันไม่ใช่มันทำเรานะ โอเค หลังจากนั้น ให้เราเติมตะกั่วข้างใดข้างหนึ่งครับ หลังจากเติมตะกั่วข้างใดข้างหนึ่งเสร็จ นะครับ ให้เอาแพรสวิตช์เนี่ยทาบลงไป หากเพื่อนๆทำแล้วมันอยู่ไม่นิ่ง ให้เพื่อนๆเอาสกอตเทป ล็อกมันไว้ก่อน นะครับหากไม่ล็อกมันทำยากนะ ล็อกมันเลย พอล็อกมันเสร็จปุ๊บนี่ครับ คีบ สวิตช์ จี้ลงไป เห็นไหมครับ หลังจากนั้นให้ใช้เล็บเราใช้มือเราเนี่ยแหละครับกด มันก็จะยุบลงไป หลังจากที่มันยุบลงไปเสร็จนะครับให้ถอดออก นะครับ ให้ถอดออกแล้วพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับด้านที่เรายังไม่ได้เชื่อม นะครับ ใส่ตะกั่วลงไป แค่นี้ก็เสร็จครับ แล้วเราก็มาวัดดูนะครับผมจะถอดอันนี้ออกเดี๋ยวค่อยถอดนะวัดก่อน นี่ วัดสวิตช์ ให้มันชัวร์ นะครับหลังจากวัดสวิตช์แล้วมันชัวร์ก็จัดการครับประกอบเครื่องให้ลูกค้าได้เลย ไม่รู้มิเตอร์ผมเสียแล้วยังนะ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้ทุกคน เปลี่ยนสวิตช์ง่ายๆนะครับลองไปทำกันดู เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ